มาถ้าตัวมีปัญหาหลายยากหลายแบบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่อนะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ตามไปก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันตำรวจเรียกออกใบสั่งบันทึกแล้วต้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตครับ
อย่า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 เลย ถ้าอย่างนั้นมีปัญหา
อันนี้ก็ กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องพ่อบ้านซิ่งอีกแล้วครับ พอดีวันนี้ผมเอาสายเบรกมาเปลี่ยนก็เลยมาเจอ น้อง แฟงที่ขับสปาร์คเหมือนกัน ก็เลยว่าจะพากันไป ขี่เล่น นิดนึง นะครับก่อนกลับบ้าน นานๆทีนะครับจะมีโอกาส ไปแล้วจะรีบไปไหนวะ รถมันแรงกว่าว่ะ ผมไม่กล้าบิดเท่าไหร่เพราะว่ารถมันไม่มีเบรกหลัง อะไร เอ้าอะไรวะ
ซื้อใบขับขี่ด้วย ดังไหม
ได้
ดังไหมหนุ่ม
ได้
อ้าวไปใส่ท่ออยู่นี่เนาะ
ไหน
จราจรก่อน
คันนี้ไป
เรื่องนี้ จะว่าไงนะ
น่าจะเสร็จแล้ว
ครับ
ปกติครับนั่นนะ
คันนี้เล็กๆหน่อยเล็กหน่อย จดคู่มือรถไหม
ไอ้รถยี่ห้อเหรอ
สปาร์คครับ
สอง
สปาร์ค
ฮอนด้า YAMAHA
คันไหนคันไหน
YAMAHA ครับ YAMAHA สปาร์คร้อยสามสิบห้าครับ
ท่อท่อไปตัดที่ไหนมา ท่อท่อเราไปตัดที่ไหนมานะ
อันนี้ไปเปลี่ยนท่อมันเนาะ
ครับครับ
มันขัดไปใช่ไหม
ต่อทะเบียนทุกปีไหม
ต่อครับผมต่อปกติ
อันนี้อยู่แผนกไหน
หืม
อยู่ด้วยกันไหม
อ๋อไม่ครับผมทำงานอยู่นะด้วง
โอ้
เอาว่ามาด้วยกัน
<laughs> แต่ว่าเพื่อนกัน
ถ่ายวิดีโอตลอดไหมเนี่ยเออไม่ไม่ไม่เอานะอย่าอย่าไปลงในสิ่งที่ไม่ดีนะหนุ่มนะ
<laughs> ได้เดี๋ยวผมลบออกให้
เออมันไม่ลบออกตัวนี้เลยลบออกตัวนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาตัดตัดภาพ มาหาถึงตัวนี้นะลบมา
อ่าครับผมกดหยุดแล้ว
บอกบอกไม่อยากจะ ไม่ไม่เอาภาพย้อนกลับคืนไป ลบออกไปยัง
ผมเพราะผมผมกดหยุดตั้งแต่ตอนเห็นด่านแล้วครับ
กดกดลบไปยัง
กดหยุดไม่
ทำไมไฟกระพริบอยู่
คือกดไม่กระพริบคือมันเปิดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
ทำงาน ไม่หรอกก็ยอมรับใช่ไหม
อ่ายอมรับอันนี้ยอมรับ
อันนี้อันนี้ว่าไง
ยามาฮ่าเหลือง
ใบขับขี่ก็มี
ครับ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นรุ่นพี่ครับเรารู้จักกันครับ
อ่า อันนี้ เขาไปสอนเรียนไหม อย่าไปลงนะห้ามลงนะ
ครับครับ
อยู่แผนกไหนนะอ้อน่ะ
ผมอยู่ปสาม
อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
ครูสอนมวยไทยครับ
เข้าใจนะคุณอย่าไปเอ็นกันนะ บอกบอกเพื่อนด้วยอันนี้ก็โอเคอันนี้ก็
นี่เดี๋ยว ข้อหาอุปกรณ์ไม่ครบตัวไปถอดกระจกออก
ครับครับ
สองเพิ่มเติม เพิ่มเปลี่ยนท่อละตัดแปลงเพิ่มเติมเปลี่ยนท่อ
ถ้าเปิดใหม่มัน หกพันกว่าครับ
สามไม่มีสำเนาคู่มือ
เมืองทะเล <laughs> ใช่ไหม
ท่อมันเสียงดังนะ
อืมครับ
เดี๋ยวยังไง รถเดี๋ยวเอาเข้าโรงพักก่อน
แล้วผมจะกลับบ้านยังไง
มันต้องเอาเข้าโรงพักอ่ะเขาต้องให้ถอดท่ออะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมไปถอดเปลี่ยนที่บ้านก็ได้
มันต้องงั้นต้องชำระค่าปรับเลยนะ ไปชำระค่าปรับที่โรงพัก
ดังแน่นอน
ยังไงก็รับรับรถที่โรงพัก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ คุยกับผู้กองอย่างเดียว
คือ คือตอนนี้ผมผมไม่มีตังค์แล้วก็เดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆนั้นรถมันต้องเอาเข้าโรงพักเอาหลักฐานการการเป็นเจ้าของรถมาแสดงกับร้อยเวร
ไม่รู้ผมจะกลับบ้านยังไง
คือผมคนคนคนละบ้านกันครับปัญหา
มันให้เพื่อนไปส่งอ่ะ ก็ไปส่งเพื่อนสิอันนี้มันเป็นความผิดแล้วเนี่ย รถเสียงดังยังไงมันก็เป็นความผิดสำเร็จ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาจ่ายได้ไหมเอาใบขับขี่ผมไว้
มันเป็นความผิดสำเร็จเลยใบขับขี่เขาไม่ให้ยึดเดี๋ยวนี้เขาให้ยึดแต่รถ
ไม่ยึดไม่ยึดหรอกไม่ยึดตามไปนู่น
ใบขับขี่ต้องเอาคืน เข้าใจปะ
เอา
กฎหมายใหม่เขาต้องคืนใบขับขี่เอาเรียกดูแต่แค่ มีใบอนุญาตขับขี่มีชื่อที่อยู่อะไรหมายเลขอะไรลงข้อมูลตามเนี่ย
อ๋อ
อ่าแต่ตัวรถอะต้องเอาไว้ต้อง
พอดีรถยางระเบิด
เอาหลักฐานการเป็นเจ้าของมาแสดงกับร้อยเวร
ฟัง
คันนี้เอายังไงก็ต้องเอาเข้าโรงพักเนี่ยสองคันข้างหน้าคันหนึ่งส่งตัวคันหนึ่งยังไงก็ต้องเอาเข้าโรงพัก
ก็ไม่เป็นไรเอาไป ก็ฟังชั่วโมงแต่ว่าต้องไปเปลี่ยน ไปเสียค่าปรับแล้วไปเปลี่ยนนะมันก็ไม่ได้ยึดหรอกไม่ยึดท่อหรอกแต่ว่าจะเอารถไปคุยกันก่อน
มา
อย่าเพิ่ง
กุญแจ
เดี๋ยว
จะขึ้นรถไปกับร้อยเวรไปคุยกับร้อยเวร
ไม่เดี๋ยวแล้วผมจะกลับบ้านยังไง
ขับไปเอารถไปจอดตรงนี้
ไปขึ้นรถไปเลย ไม่ไม่ไม่เอาขึ้นรถไปกับตำรวจสบายใจดี
รถไปนี่ต่อไป
ไม่แล้วผมจะกลับบ้านยังไง
เอามันเป็นเรื่องของตัวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันไปคุยกับร้อยเวรเขาอาจจะเอารถให้ตัวก็ได้มาถ้าตัวมีปัญหาหลายยากหลายเดี๋ยวได้ยึดท่อนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดท่อเลยหนุ่มนะ
เออมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ตามไปก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันตำรวจเรียกออกใบสั่งบันทึกแล้วต้องอย่างนั้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตครับ
เอาเอาอย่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 าดิ ถ้าอย่างนั้นมีปัญหาเดี๋ยวปรับเต็มนะนี่
ไม่ไม่ถ้าให้
เอา
บอกกัน
คนที่ขับไป
งั้นเอาขับ
บอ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  ผม
ให้ให้ตำรวจซ้อนไปก็ได้
ไม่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 ตัวขึ้นรถตำรวจไป
เอา
ไปตัวไปนั่งรถกับผู้กอง ไปไปนั่งกับผู้กอง ตั้งกันตัวก็ตามเพื่อนไปที่โรงพัก มาตัวขึ้นไปขึ้นกับผู้กอง อย่าให้ขับรถคันนี้ไป
ไม่ผมซ้อนไปก็ได้
บอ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 ให้ซ้อนมีปัญหา
เอาเดี๋ยว
มันไม่ความปลอดภัยของตำรวจด้วย ตำรวจขับไปเอง
เอ้ยวะ
เอาลงลงไปไปนั่งรถกับผู้กองนี้ตัว
ดูนะครับ ตำรวจ ดูเอานะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับตำรวจ ก็คือคนหนึ่งรีบไปทำธุระรีบกลับบ้านไปหาลูกโควิดแบบนี้ก็ ก็ยังจะเอา ก็ก็คิดคิดคิดดูเอาแล้วกันนะครับฝากทุกคนพิจารณานะครับตำรวจ นี่ผมก็นั่งมากับรถตำรวจเลย จะขี่ไปเองก็ไม่ให้ขี่นะครับ ตั้งกรวยก็ไม่มีด่านอะไรก็ไม่มีอยู่ดีก็มาจอดจับเอาแบบนี้ แบบนี้ก็ได้อะ คือเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับ บัตรใบขับขี่อะไรแล้วก็จอดปกติไม่ได้ มีท่าทีว่าจะหนีแต่ก็โอ้โห